เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นอะไรกันสนุกสนุกนะครับ ก็คือจะถ่ายภาพในแนว Freeze Action อ่าวิธีการถ่าย Freeze Action นี่ก็ต้องใช้ speed เยอะหน่อย ก็คืออ่า ไอ เอส โอ สัก สี่ร้อย นะ f stop กว้างๆหน่อยอ่า f สองจุดแปด แล้วก็ถ้าได้ speed เดี๋ยวนะเช็ค speed ดู speed ได้สัก ห้าร้อย โอเค ห้าร้อยเนี่ยโอเคละเนี่ยก็จะได้ภาพ Freeze Action เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค แล้วอันนี้คือนายแบบของเรานะครับ ชื่อ Dragon อ่า When I count one two three you jump and I press release the button โอเค กล้องเนี่ยจะต้องต่ำต่ำกว่า เพราะว่าถ้ากระโดดมันก็จะได้ดูสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าพอต่ำมากเกินไปก็มองไม่เห็นเขื่อน แต่เราต้องการให้เห็นไอ้อ่างเก็บน้ำนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง โอเค ตอนนี้เราโฟกัสไว้นะครับ ตอนนี้แบบพร้อม สาม สอง หนึ่ง go โอเค จะมาดูภาพนะครับ สวยไหมครับ ตอนนี้ได้ภาพแล้ว นี่ครับ ภาพท่ากระโดดของ Dragon